สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ SUZUKI เบส Thailand นะผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูสเตอร์นะผม อ่ามีหลายคนนะผมสงสัยนะถามผมเข้ามากันว่า เบสนะผม ซื้อสเตอร์ที่ไหน ไล่สเตอร์เบอร์เล็กจะใส่สเตอร์อะไรนะผม แปลงใส่รุ่นอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยนะผมว่าเบสเนี่ย มันใส่สเตอร์อะไรนะผม เรามาดูกันที่ ชุดสเตอร์เดิมของเบสก่อนนะผม สเตอร์หน้าเบสนะผม จะเป็นยึดน็อตเดี่ยวนะ จะไม่มีรูสองรูตรงนี้ อ่าโอเค วันนี้ผมจะไวหน่อยนะ สเตอร์หน้าผ่านไป สเตอร์หลังนะผม คือรูตรงเนี้ย ขนาดจะจะเท่าของอ่าเวฟร้อย ข้างหลัง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ข้างหลัง สามารถใส่ของ เวฟร้อยหรือโซนิกได้ ถ้าเป็นของเวฟร้อยนะ อาจจะเจาะขยายรูตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะผม นะ แต่ถ้าเป็นของโซนิก ใส่ได้เลยนะผม โอเค ผ่านไปนะผมที่สเตอร์หลังนะ อย่างสุดท้าย ดุม อันนี้ดุมเดิมของเบสเลยนะผม เสามีสี่ตัว เสานี้เป็นน็อตตัวผู้นะ อ่า ยางกันกระชากเป็นแบบนี้นะผม โอเค ถ้าอยากจะเล่น หาสเตอร์ไล่นะผม เราใช้ดุมเดิมเลย แต่ดุมสเตอร์เนี่ยเราเปลี่ยนนะผม เรามาดูกันฝั่งนี้ ทีละอย่างนะผม ดุมสเตอร์นี้ของเวฟหนึ่งสองห้า รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ อ่า ของเวฟร้อยยี่สิบห้า ของเวฟร้อยยี่สิบห้าปุ๊บ ถามว่าใส่กับเบสร้อยสิบได้ไหม ได้ผม ตัวนี้นะ ของเวฟร้อยห้า เวฟร้อยนะผม ดุมสเตอร์นะ ไม่ใช่สเตอร์นะ สามารถใส่เบสร้อยสิบได้เลยนะผม โดยที่ แทบไม่ต้องแปลงใช้คำว่าแทบนะ แปลงนิดหน่อยนะผม ถามว่าใส่ ดุมสเตอร์เวฟหนึ่งสองห้าแล้วดียังไงนะผม ข้อแรกของมันหลักๆเลยนะ หาสเตอร์ไล่ง่าย เวลาไล่รถอยากลงสเตอร์หนึ่งฟันหรือสองฟัน เป็นสเตอร์เบสนะผม นี่ผมซื้อมานะ อันนี้สามสิบสองฟันนะ ร้านแถวบ้านผมสามสิบฟันไม่มีขาย นะผม หรือจะเป็นเลขคี่นะผมอย่างสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะผม มันไม่มีขาย และเล็กกว่านี้มันไม่มีนะผม อย่างต่ำสุดนะแถวบ้านผมหาได้คือสามสิบ ไล่ยี่สิบแปดไล่ไม่ได้นะผม ไม่มีนะของเบสนะ อันนี้ของเดิมเบสเลยนะ นะผม โอเค เราเปลี่ยนเป็นดุมสเตอร์เวฟหนึ่งสองห้าแปลงอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะแปลงคือ ยางกันกระชาก อ่าเดี๋ยวมาดูยางกันกระชากของเดิมเบสกัน เป็นอย่างนี้นะผม แต่ของเวฟหนึ่งสองห้านะ ยางกันกระชากเนี่ย เปลี่ยนเป็นยางกันกระชากของเวฟหนึ่งสองห้านะผม แค่เปลี่ยนแค่ยางกันกระชากนะ สามารถใส่ ดุมสเตอร์เวฟหนึ่งสองห้าได้เลยนะผม เปลี่ยนยางกระชากเป็นของเวฟหนึ่งสองห้านะ ยางกันกระชากนี้ก็ราคาไม่กี่ตังค์นะผม ไม่กี่ร้อยนะ ของแท้ก็แพงกว่าหน่อยนะผม แต่ก็ไม่ถึงกับแพงมากนะผม เปลี่ยนยางกันกระชากซื้อเซตหนึ่งมานะครับ มีสี่ตัว เปลี่ยนแค่นี้จริงๆนะผม สามารถยกดุมสเตอร์ ใส่ไปได้เลยนะผม พร้อมลูกปืนนะ ซื้อลูกปืนมาด้วยนะผม ใส่เข้าไปได้เลยนะผม อ่า นะผม ข้อดีของมันนะผม ที่ผมบอกเลย จะไล่กี่ฟันก็ได้นะผม อย่างอันนี้ในภาพเดี๋ยวผมหาดูเบอร์ก่อนนะ อืม สามสิบเจ็ดตัวนี้นะบัลลุ่มเลย บัลลุ่มเบิร์เทิมนะผม สามารถใส่ได้นะผม ใส่กับเบสนะ โดยที่สเตอร์เดิมของเบสเนี่ยอาจจะไม่มีด้วยนะ สามหกสามเจ็ดนะ อย่างเงี้ยเป็นเลขคี่นะ ส่วนมากร้านไม่ค่อยมานะผม อาจบกันไปแล้วนะ วิธีแปลงใส่ดุมสเตอร์ของเวฟหนึ่งสองห้าหรือดุมสเตอร์เวฟร้อยก็ใส่ได้นะ ทำเหมือนกันเลยเปลี่ยนยางกระชาก ยางกระชาก ซื้อดุมสเตอร์พร้อม อ่า ลูกปืนมาใส่ ได้เลยนะผม โอเค จบแล้วนะอันนี้ มาคุยต่อที่สเตอร์หน้านะผม สเตอร์หน้า ของเบสนะ อันนี้ของเวฟร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้า นะผม ร้อยสิบไม่แน่ใจนะ ผมไม่มีตัวอย่าง อันนี้ของเวฟร้อย ร้อยยี่สิบห้ามันเหมือนกันนะ ของร้อยสิบผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันไหม เดี๋ยวเรามาดูรูแกนขนาดเท่าไหร่ข้างในมันนะ รูแกนข้างในมันผม ผมจะใช้เทียบนี้ได้ไหมนะ สักครู่นะ อ่ะเราเทียบเทียบง่ายๆอย่างนี้นะ รูแกนข้างในมันเท่ากันนะผม ซึ่งแปลว่าสามารถใช้ของเวฟร้อยเวฟหนึ่งสองห้าได้ แต่รูสองรูนี้ไม่ต้องสนใจครับผม เรายึดน็อตตัวกลางเหมือนเดิม นะเนี่ยรอยน็อต ยึดน็อตตัวกลางเหมือนเดิมได้เลยเหมือนเดิมเป๊ะนะผม อ่า คือเราไปร้านเนี่ยเดินไปเลยนะผม ซื้อสเตอร์เวฟร้อยมาใส่ แทนสเตอร์เบสได้เลยนะผม ไม่ต้องแปลงนะอันนี้ ซื้อใส่ปุ๊บรูสองรูนี้ไม่ต้องสนใจมัน ใส่น็อตตัวเดียวอยู่แน่นเหมือนเดิม เหมือนสเตอร์เดิมเป๊ะนะผม รูสองตัวนี้ก็ถือว่าเจาะไล่เบาไปแล้วกัน นะ ก็แค่นี้เลยครับง่ายๆสำหรับสเตอร์หน้านะ วันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผม ก็สงสัยอะไรอยากถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ ถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนำเสนอแบบนี้นะผม โอเค วันนี้ก็ขอกราบลากันไป นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะผม สวัสดีครับ